เออเออสวัสดีครับ มาพบกับช่องหม่ঈาซกเล็ก Channel
เพื่อนไม่งาไม่วาดหัวว่าซั่น
เอ่อมื้อนี้ก็สิ อยู่ร้านนี้นะครับก็สิ
เบิ่งกัน ว่าว่าไปเฮ็ดจังไดน่ะแหม
มาย่าง ย่างกบให้ผู้เฒ่าครับ เดี๋ยวติดตามครับ
มันเอาเห็ดเพาะ ไปใส่ กินเห็ดเพาะมันจับหัวเอาหัวมาใหม่บ่
เฮ้ยมามื้อนี้ตื่นปลาไง ปลาว่านไงครับ นี่แหละคุ้มจับได้มื้อนี้
ขาดลาบ
ไม่เอาไปใส่
เดี๋ยวไป
หมุนเลยบอกเครื่อง
เครื่องซักผ้า
ไปย่างกบครับห้องไป
หมุนเอา
ปั่นเลย
ไป
หมุนไป
ครับกวนอยู่ร้านอีกแล้วครับเดี๋ยวย่างกบให้ผู้เฒ่าก่อน
กูดีใจเบิดว่าที่ความหัวตาผายที่ ถ้าเบิ่งไกลๆยังได้ปั้นเห็ดเพาะ
อันได้กับหัวดอกไม่ใช่บ้าน คันว่าเข้าไปพาไปเบิ่งหมอลำตลกเล่าหัวอยู่ผู้เดียวเฮาตั้งแต่เฮา
กบมันเพิ่นซื้อมาครับเมื่อวานก็บอกเพิ่นแล้วล่ะว่า
นอนหลับหัว
สิจับเอาอยู่บ่เอาเขา
การนั่น
นะครับ
หัวเราะมัน
ตัดไม้ไผ่มาเรียบร้อยครับ คุณ นั่งคัดสมาธิปานพระครับ กบอะไร คู่ดูโอผมจมอยากกินกบครับ ตามตัวเท่าไรบุห้าสิบบาทบ่ แม่น ครับนี่ครับผม ได้แล้วครับ เบิ่งผมสิสอน มัด เอาติ้วไม้ไผ่มัด ผมนี่สอน <laughs> เป็นบ่บูแล้ววะหามก็ได้ อืม ติ้วจังไดวะ ครับ
คือเนื้อย่างคือมือมันก็บ่แซ่บคือเก่า
ติ้ว
เนื้อมันนิ่มเกินไปแม่ จะเป็นเหมือนย่างบ่ติดไอ้พวกมันรสชาติน้ำจิ้ม
ทำสิ่งกับว่าแซ่บ
เปลี่ยนไป ผมลิ้นๆเลยนะ
มันสั่นนุสิบานนุสิ
มีแนวห้องอยู่ที่ตะแกรงมีอยู่แต่ว่า กินกินนี่แซ่บกว่าไอ้แต่ว่า แซ่บคือเก่าอะ แซ่บกว่าคนหลาย ว่าคนกินดิบแม่นบ่ มันบ่คิดว่าคนสิเบื่อติกันเฮ็ด เนื้อแบบมันนิ่มเกินไปแล้วเฮาย่างมันก็บ่แหม
แต่ของกำไรแหมคิดว่าเจ้าของขายได้ก็แล้วแต่
ซื้อมาหล่นความ
บ่ใส่ใจเรื่องน้ำซุปบ่ใส่ใจเรื่องน้ำจิ้มเลย
นี่ครับผม ไฟกำลังโฮง โฮงโฮงมันโฮง
ร้านนั้นนี่เฮาสิซื้อใส่ก็ได้เด้ล่ะ
โฮงโฮง
ถูกบ่
ไปดูครับผมโฮงบ่ครับ โฮงครับโฮงเนี่ย
หลายยังสิมาใส่ไฟแล้วเด้อ
ครับเด็กน้อยกำลังหาวแต่มันหาวหยัง หาวครับหาวเนี่ยเด็กน้อยก็ได้ห้องว่ายว่ายว่ายอยู่
เวลาเอาอัน เอาอันนั้นไปไว้เอามาไว้ของยาบาดมาเร็วๆยาบาดที่ถามหา เร็วๆเขาถือมา
มาครับผม อย่าง คุณ ถือจังซี่ละคนเฮาก็ได้มันบ่มีแนวสิข้าง เดี๋ยวครับหาแนวข้างก่อน หาหาใหม่ก่อนนะครับงานหาใหม่แป๊บเดียว บ่ใหม่ครับเอาเล็กเล็ก เล็ก
เอาขันมามาแล้วเขาไม่อยากขายเอา
นี่ได้แล้วครับผม แจมแจม
เอออยาก
โอ
ตายย่างแล้วก็คน
้
คนก็ต้องต้มมันข้าวเนาะย่าง
เอาผักไผ่ไหมของกินผักจับผักไผ่
เออจับจับ ลวกกัน ลวกกันแล้วก็
บ่มีตินะว่า
ลวกเหม็นๆพอพอตาบ่มักไหม
เจ้าเห็นเจ้าโอ้ยซื้อไปฝากไอ้ป๋องกันนะว่าได้ได้หนาไม่อยาก มันบ่มีบ่ได้กินโดนเลยเด้ผักไผ่ช่วงนั้นไอ้ผึ่งมันนั่นว่าหนูมามันเห็นอยู่เฮียนแม่แย่นั่น อันดูกินมันซื้อมาให้
เดี๋ยว
ว่าอย่ามาผักไผ่
ติดตามต่อไปครับหาใหม่พัดก่อน
กระดูกกระดูกกระสีก้อนก้อนไปเบิดเลยเนาะ
นี่ครับผม
เอาแก๊กเอาแก๊ก
ดูดูดูนะครับ
มันกินยาบำรุง
ฉันไม่ฉันทำได้กับตำบักหุ่งนะครับโอ้ย
เอวเอวกันปวดไปเบิดเลยเนาะบ่ได้สีเนาะ
ว่าได้ไปใส่กันหลายอย่างหลาย
กบเลี้ยงมันกบหน้าดอกกบหน้าแต่ช่วงนี้หายาก พื้นที่แถวนี้บ่ค่อยมีมีแต่กบเลี้ยงครับ แต่ก็แพงแพง ไม่ระบุคุณ
เป็นอันก็ค่อยยังก็ค่อย
ไม่แล้วครับให้พี่น้องก้อนแก้ว
สาวมันนั่งอยู่สวย
กบมันเถอะบุ กบมันปวดมันมันคักมันแน่
ห่วงพะนะพะนะ ตื่นละ เอาหำเอาอุ่น
เขาตีเขาไปไหนได้บอกคือเขาตี
อืม ยี่สิบบาทได้ก็ซื้อขายหน่อยสักแน่เถอะ
นี่ครับผม
โอ้
ติดตาม ตอนต่อไป ครับอย่างกบคุณ กล้วยนอนที่ดูหาเบิ้ง เนี่ยดูก่อน กล้วยนอนต้ม กล้วยนอนนอนลวก ขี้ต้ม ครับผมนะ ดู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 คน ธรรมชาติบ้านเฮา ลม กินขี้วัวขี้ควาย ครับผม เบิ่งครับ ย่างไปย่างมาย่างดูอะไรเห็นบ่มันกบใหม่ซ้ำ นี่แหละเขาว่า เอิ้นกบกินเดือนครับผมมันเลยดำ <laughs> กบกินเดือน มันเลยดำ นี่แหละครับกันว่าผู้ใดบ่เคยเห็นกบกินเดือนกินกบกินตะเวนเนี่ยมาเบิ่งรถครับนี่ดำคือหรืออยู่นี่ จากแกล้งๆดำเขาดำเขาเห็นบ่นี่ ครับผมสองตัวไปกินแล้วครับตัวนี้ไว้ตะปนกำลังย่าง พริกกับหอมกับกระเทียม ป่น ป่นครับ ต้องย่างครับบ่ย่างบ่ได้ย่างมันจะหอม ห่วยๆตัว นี่ครับ ติดตามครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อติดตามเรื่องใหม่ๆครับผมติดตามช่องหม่₦าซกเล็ก Channel สวัสดีครับขอบคุณครับ